สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ผมมี สอง สถานการณ์ อยากให้คุณลองนึกภาพตาม สถานการณ์ที่ หนึ่ง คุณไปร้านอาหาร คุณเปิดเมนู แล้วเห็นเมนูสเต็ก สอง แบบ แบบแรก เขียนว่า เนื้อสันนอกมีไขมันแทรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบที่ สอง เขียนว่า เนื้อสันนอก ไร้มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์คุณจะรู้สึกอยากสั่งจานไหนมากกว่ากันครับ สถานการณ์ที่ สอง คุณต้องเข้ารับการผ่าตัด คุณหมอเดินมาอธิบายความเสี่ยง หมอคนแรกบอกคุณว่า การผ่าตัดนี้มีอัตราการรอดชีวิตสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หมอคนที่ สอง ที่ผ่าตัดแบบเดียวกันเป๊ะ บอกคุณว่า การผ่าตัดนี้มีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์คุณรู้สึกสบายใจที่จะผ่าตัดกับหมอคนไหนมากกว่ากันครับ นี่คือความจริงครับ เนื้อไร้มัน แปดสิบ กับเนื้อมีไขมัน ยี่สิบ มันคือเนื้อชิ้นเดียวกัน อัตราการรอด เก้าสิบ กับอัตราการตาย สิบ มันคือความเสี่ยงเดียวกัน ข้อมูลคือชุดเดียวกัน แต่ความรู้สึกที่คุณมีต่อมัน การตัดสินใจที่คุณเลือก มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทำไมล่ะครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Framing Effect หรือศิลปะของการใส่กรอบให้กับข้อมูล นี่คือหนึ่งในอคติทางความคิดที่ทรงพลังที่สุด ที่ควบคุมการตัดสินใจของมนุษย์เราในทุกๆวัน โดยที่เราไม่รู้ตัว มันคือทักษะการสื่อสารขั้นสูง ที่นักการตลาด นักการเมือง ผู้นำ และนักจูงใจ ใช้มันเพื่อควบคุมการรับรู้ของผู้ฟัง Framing แปลว่า กรอบรูปครับ มันไม่เกี่ยวว่าภาพที่คุณเห็นคืออะไร แต่มันเกี่ยวว่ากรอบที่เขาเลือกมาใส่ให้ภาพนั้น มันหน้าตาเป็นอย่างไร กรอบที่ดูหรูหรา ก็ทำให้ภาพดูแพง กรอบที่ดูน่ากลัว ก็ทำให้ภาพดูน่าสยดสยอง ทั้งๆทที่ภาพคือภาพเดิม วันนี้เราจะมาถอดรหัสครับ ว่าไอ้กรอบนี้มันทำงานยังไง เราจะมาดูกันว่าแค่พลิกคำเพียงนิดเดียว มันเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุด คุณจะใช้ศิลปะนี้เพื่อเพิ่มพลังให้กับคำพูดของคุณ ในการทำงาน ความสัมพันธ์ และการคุยกับตัวเองได้อย่างไร และคุณจะป้องกันตัวอย่างไร ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกรอบที่คนอื่นสร้างมาครอบงำคุณครับ นี่คือคู่มือที่จะทำให้คุณกลายเป็นผู้ควบคุมกรอบ ไม่ใช่ผู้ที่ถูกกรอบควบคุมครับ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะไปสร้างกรอบ เราต้องเข้าใจศัตรูหรือเพื่อนของเราก่อน นั่นคือสมองของเราเองครับ สมองมนุษย์จริง ๆ แล้วขี้เกียจมากนะครับ ในแต่ละวันเราต้องตัดสินใจเป็นหมื่นๆครั้ง สมองไม่มีพลังงานพอที่จะวิเคราะห์ข้อมูลดิบทั้งหมด ดังนั้นสมองเลยสร้างทางลัดหรือ heuristics ขึ้นมา แทนที่จะคำนวณว่าเนื้อ แปดสิบ ไร้มัน มันเท่ากับไขมัน ยี่สิบ ประมาณนั้น สมองมันจับแค่คำแรกที่ได้ยินครับ พอได้ยินคำว่าไร้มัน สมองแปะป้ายทันที คือดี สุขภาพดี พอได้ยินคำว่าไขมัน สมองแปะป้ายทันที คือแย่ คืออ้วน สมองไม่สนใจตัวเลข แปดสิบ หรือ ยี่สิบ สมองสนใจแค่กรอบที่เป็นคำบวกหรือคำลบ เหมือนกับแก้วน้ำที่มีน้ำครึ่งแก้วครับ ถ้าผมเฟรมว่านี่คือน้ำครึ่งแก้ว สมองคุณจะคิดถึงความขาดแคลน ความไม่พอ แต่ถ้าผมเฟรมว่านี่คือน้ำเต็มมาครึ่งแก้ว สมองคุณจะคิดถึงความอุดมสมบูรณ์ ความพอมี น้ำเท่าเดิม กรอบต่างกัน ความรู้สึกต่างกัน นี่คือหัวใจของ The Framing Effect ครับ มันคือการจงใจเลือกใช้คำเพื่อชี้ให้สมองของคนฟัง โฟกัสในแง่มุมที่เราอยากให้เขาเห็น และเมื่อสมองขี้เกียจของเขาเห็นในสิ่งที่เราชี้ เขาก็จะตัดสินใจในแบบที่เราต้องการครับ มันน่ากลัวและทรงพลังมาก ขนาดที่มันตัดสินการเป็น และการตายได้เลยนะครับ
เพื่อให้คุณเห็นภาพว่ามันแรงแค่ไหน ผมขอยกการทดลองที่ดังที่สุดในโลก เกี่ยวกับ Framing Effect มาเล่าให้ฟังครับ นี่คือการทดลองของแดเนียล คาเนแมนและเอมอส ทเวอร์สกี้สองนักจิตวิทยาเจ้าของรางวัลโนเบล เขาสร้างสถานการณ์สมมุติขึ้นมา แล้วให้อาสาสมัครสองกลุ่มตัดสินใจ สถานการณ์คือ มีโรคระบาดกำลังจะฆ่าชีวิตคน หกร้อย คน ตอนนี้เรามีสองทางเลือกในการแก้ปัญหา ทีนี้เขาแบ่งคนเป็นสองกลุ่ม แล้วอธิบายทางเลือกด้วยกรอบที่ต่างกัน กลุ่มที่ หนึ่ง ถูกใส่กรอบแบบด้านบวก หรือ gain frame เขาบอกกลุ่มนี้ว่า ถ้าคุณเลือกโปรแกรม A คุณจะช่วยชีวิตคนได้ สองร้อย คน แบบการันตี ชัวร์ๆถ้าคุณเลือกโปรแกรม B มีโอกาส หนึ่ง ใน สาม ที่คุณจะช่วยชีวิตได้ทั้ง หกร้อย คน แต่ก็มีโอกาส สอง ใน สาม ที่คุณจะช่วยไม่ได้เลยสักคนเดียว คุณจะเลือกอะไรครับ ระหว่างช่วยได้แน่ ๆ สองร้อย คน กับเสี่ยงเพื่อให้ช่วยทั้งหมด ผลปรากฏว่า คนในกลุ่มนี้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์เลือกโปรแกรม A ครับ คือฉันขอช่วยได้แน่ ๆ สองร้อย คนดีกว่า ฉันไม่เสี่ยง นี่คือพฤติกรรมปกติของมนุษย์ครับ เมื่อเราอยู่ในกรอบที่จะได้ เราจะเกลียดความเสี่ยง เราจะเลือกของชัวร์ที่ได้น้อย ดีกว่าเสี่ยงแล้วอด ทีนี้มาดูกลุ่มที่ สอง โรคเดิมครับ คนตาย หกร้อย คนเท่าเดิม แต่คราวนี้เขาเปลี่ยนกรอบเป็นด้านลบหรือ loss frame เขาบอกกลุ่มนี้ว่า ถ้าคุณเลือกโปรแกรม C จะมีคนต้องตาย สี่ร้อย คน แบบการันตี ชัวร์ๆถ้าคุณเลือกโปรแกรม D มีโอกาส หนึ่ง ใน สาม ที่จะไม่มีใครตายเลย แต่ก็มีโอกาส สอง ใน สาม ที่คนจะต้องตายทั้ง หกร้อย คน คราวนี้คุณเลือกอะไรครับ ระหว่างตายแน่ ๆ สี่ร้อย คน กับเสี่ยงเพื่อให้ไม่มีใครตาย ผลปรากฏว่า คนในกลุ่มนี้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลือกโปรแกรม D ครับ คือฉันไม่ยอมให้มีคนตายชัวร์ๆสี่ร้อย คนหรอก ฉันยอมเสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวนะ คุณเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหมครับ ลองตั้งสติ แล้วคำนวณดูดีๆ โปรแกรม A ช่วยได้ สองร้อย มันก็เท่ากับโปรแกรม C ตาย สี่ร้อย มันคือเหตุการณ์เดียวกัน จาก หกร้อย คน โปรแกรม B โอกาส หนึ่ง ใน สาม ช่วยได้หมด สอง ใน สาม ช่วยไม่ได้เลย มันก็เท่ากับโปรแกรม D โอกาส หนึ่ง ใน สาม ไม่ตายเลย สอง ใน สาม ตายหมด ทางเลือก สอง ชุดนี้เหมือนกันเป๊ะทุกประการครับ แต่แค่เปลี่ยนจากช่วยชีวิต เป็นต้องตาย การตัดสินใจของคนพลิกกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ นี่คือข้อสรุปที่ทรงพลังมากครับ เมื่อเราอยู่ในกรอบที่จะได้ เรากลัวความเสี่ยง เลือก A แต่เมื่อเราอยู่ในกรอบที่จะเสีย เรากล้าเสี่ยง เลือก D นี่คือจิตวิทยาที่เรียกว่า loss aversion หรือการกลัวความสูญเสีย สมองเราเกลียดความสูญเสีย มากกว่าความสุขจากการได้รับ ความเจ็บปวดจากการเสียเงินร้อยบาท มันรุนแรงกว่าความดีใจตอนเก็บเงินได้ร้อยบาทครับ ดังนั้น กรอบที่ทรงพลังที่สุด คือกรอบที่พูดถึงการสูญเสีย หรือการป้องกันการสูญเสียครับ ตอนนี้เรารู้แก่นมันแล้ว เราไปดูวิธีใช้กันครับ
เมื่อคุณเข้าใจหลักการ คุณจะมองเห็นกรอบเหล่านี้ถูกใช้ทุกที่รอบตัวคุณ ผมจะแบ่งกรอบที่ใช้บ่อยออกเป็น สี่ ประเภท ให้คุณเอาไปใช้ได้จริง กรอบที่ หนึ่ง กรอบบวกปะทะกรอบลบ positive versus negative frame นี่คือพื้นฐานที่เราเพิ่งคุยกันไป เนื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไร้มัน versus ไขมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณจะเน้นสิ่งที่ได้ หรือเน้นสิ่งที่เสีย ตัวอย่างการขายประกัน เซลล์มือใหม่จะใช้กรอบบวก ถ้าคุณซื้อประกันนี้ คุณจะได้รับการคุ้มครอง blah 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 คนฟังจะรู้สึกว่าเฉยๆ เพราะมันยังไม่เกิด เซลล์มือโปรจะใช้กรอบลบ loss aversion ถ้าคุณไม่มีประกันนี้ แล้วจู่ๆคุณป่วยหนัก คุณและครอบครัว จะสูญเสียเงินเก็บทั้งชีวิตที่คุณหามา ไปกับค่ารักษาภายในหนึ่งเดือนได้ยังไง เห็นไหมครับ กรอบลบที่พูดถึงการสูญเสีย มันกระแทกอารมณ์ได้แรงกว่ากรอบบวกเสมอ ตัวอย่างการเก็บเงิน กรอบบวก ออมเงินวันนี้เพื่ออนาคตที่สดใส สมองก็อืม ก็ดีแต่วันนี้อะฉันอยากได้กาแฟ กรอบลบ ถ้าไม่ออมเงินวันนี้ คุณกำลังปล้นอนาคตของตัวเอง คุณจะไม่มีทางได้อิสรภาพ และต้องทำงานหนักไปจนวันตาย อันไหนจี้ใจคุณมากกว่ากันครับ กรอบที่ สอง กรอบเปรียบเทียบ the contrast frame สมองมนุษย์ไม่เก่งในการตัดสินคุณค่าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งลอยๆ ถ้าผมถามคุณว่า กาแฟแก้วนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แพงหรือถูก คุณตอบไม่ได้ จนกว่าคุณจะมีตัวเปรียบเทียบ กรอบเปรียบเทียบคือการจงใจสร้างตัวเลือกที่ไม่ดีขึ้นมา เพื่อทำให้ตัวเลือกที่เราอยากขายดูดีขึ้นมาทันที นี่คือกลยุทธ์ที่โรงหนังใช้ขายป๊อปคอร์นชุดเล็ก ห้าสิบ บาท ชุดกลาง หนึ่งร้อย บาท ชุดใหญ่ หนึ่งร้อยสิบ บาท คุณเห็นความประหลาดของราคาชุดกลางกับชุดใหญ่ไหมครับ ชุดกลาง หนึ่งร้อย บาท มันแพงแบบไร้เหตุผล
มันมีไว้ทำไม มันไม่ได้มีไว้เพื่อให้คนซื้อครับ แต่มันมีไว้เป็นตัวล่อ เพื่อสร้างกรอบเปรียบเทียบ ให้ชุดใหญ่ ร้อยสิบ บาทนั่น ดูเหมือนเป็นดีลที่โคตรคุ้มขึ้นมาทันที เฮ้ย เพิ่มอีก สิบ บาทได้ไซส์ใหญ่เลยนะ ถ้าไม่มีชุดกลางมาเปรียบเทียบ คุณจะเปรียบเทียบชุดเล็ก ห้าสิบ กับชุดใหญ่ ร้อยสิบ แล้วคุณจะรู้สึกว่า โห แพงกว่าเท่าตัวไม่เอาอะ นักขายใช้สิ่งนี้ตลอดเวลา เขาไม่ได้เสนอของที่เขาอยากขายชิ้นเดียว เขาจะเสนอตัวเลือก A ราคา หมื่น บาท แล้วเสนอตัวเลือก B ตัวท็อปราคา สามหมื่น บาท เขาไม่ได้คาดหวังให้คุณซื้อตัวท็อปนะครับ แต่เขาสร้างกรอบเพื่อให้ตัว หมื่น ดูสมเหตุสมผลและราคาถูกไปเลย กรอบที่ สาม กรอบคำถาม the question frame การบอกให้คนทำมันจะสร้างแรงต้าน คุณต้องลดน้ำหนัก คนฟังก็อย่ายุ่งนะ แต่การถามมันจะบังคับให้สมองของเขาคิดตามและค้นหาคำตอบด้วยตัวเขาเอง แทนที่จะบอกว่าเราดีที่สุด ให้ถามว่ามีเหตุผลอะไรไหมครับ ที่คุณจะไม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง แทนที่จะสั่งเพื่อนร่วมงาน คุณต้องเสร็จงานนี้ภายในวันศุกร์นะ ลองเปลี่ยนกรอบเป็นคำถาม คุณคิดว่าเราจะวางแผนกันยังไง เพื่อให้โปรเจกต์นี้สำเร็จทันวันศุกร์นี้ครับ ผลลัพธ์เหมือนกันคือต้องเสร็จวันศุกร์แต่ความรู้สึกของคนฟังจากผู้ถูกสั่งกลายเป็นผู้ร่วมคิด แรงต้านหายไปเลยครับ กรอบที่ สี่ กรอบเวลาและตัวเลข temporal and numerical frame นี่คือการเล่นกับตัวเลขและเวลาเพื่อให้ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป สมมุติคุณขายคอร์สเรียนราคา หมื่นสองพัน บาท ถ้าคุณเฟรมว่าราคา หมื่นสองพัน บาท คนฟังก็โห แพงเงินก้อนเลย ลองเปลี่ยนกรอบ ลงทุนกับอนาคตของคุณ เพียงวันละ สามสิบสาม บาทเท่านั้น ก็คือ หมื่นสองพัน หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน สามสิบสาม บาท มันถูกกว่ากาแฟที่คุณกินอีก มันคือเงินก้อนเดียวกัน แต่กรอบแบบซอยย่อย มันทำให้ความเจ็บปวดของราคา มันลดลงมหาศาล อีกตัวอย่างการโฆษณา ยาตัวนี้รักษาคนหาย หนึ่งพัน คน จากผู้ป่วย หนึ่ง ล้านคน สมองก็โห หนึ่ง ล้านดูเยอะ แต่ หนึ่งพัน ดูน้อย ไม่น่าได้ผล ลองเปลี่ยนกรอบ ยาตัวนี้รักษาคนหาย สิบ คน จากผู้ป่วย หมื่น คน สมองก็ อืม หมื่น คนก็เยอะนะ แต่ สิบ คนมันเห็นภาพชัดกว่า ฉันนึกภาพคน สิบ คนยืนเรียงกันได้ บางครั้งตัวเลขที่น้อยกว่า แต่สร้างภาพในหัวชัดกว่าก็จูงใจได้ดีกว่า นี่คือ สี่ กรอบที่คุณเริ่มสังเกตและใช้ได้ทันที โอเค เรารู้ทฤษฎีแล้ว เรามาใช้มันในทางที่ดีกันครับ เพราะคนที่คุณสื่อสารด้วยบ่อยที่สุดไม่ใช่คนอื่น แต่คือตัวคุณเอง หนึ่ง. การเฟรมการคุยกับตัวเอง self talk สมองของคุณก็ขี้เกียจกับตัวเองเหมือนกันครับ มันรอให้คุณป้อนกรอบให้มัน สถานการณ์คุณล้มเหลวทำงานพลาด กรอบแย่ที่คุณใช้ประจำ ฉันมันห่วย ฉันล้มเหลว ฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จ กรอบลบที่ตอกย้ำความล้มเหลว สมองหมดไฟไม่อยากทำอะไรอีก ลองเปลี่ยนกรอบ กรอบใหม่ growth mindset โอเค นี่คือบทเรียนราคาแพง ฉันได้เรียนรู้ว่าวิธีนี้มันไม่ได้ผล ฉันฉลาดขึ้นอย่างหนึ่งแล้ว คราวหน้าฉันจะลงวิธีไหนต่อดี เห็นไหมครับ เรื่องเรื่องเดิมคืองานพลาด แต่กรอบที่เปลี่ยนความล้มเหลว ให้กลายเป็นข้อมูลหรือบทเรียน มันรักษาพลังใจของคุณไว้ มันชี้ให้สมองมองไปข้างหน้า ก็คือหาทางแก้ ไม่ใช่จมอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ สถานการณ์คุณไม่อยากไปออกกำลังกาย กรอบแย่ ฉันต้องไปยิม น่าเบื่อ เหนื่อย กรอบภาระ การบังคับ กรอบใหม่ ฉันมีโอกาสที่จะไปดูแลร่างกายของฉัน ฉันโชคดีที่ยังมีแรงขยับตัว นี่คือเวลาที่ฉันลงทุนเพื่อให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น กรอบโอกาส กรอบการลงทุน แค่เปลี่ยนคำที่คุยกับตัวเอง ชีวิตก็เปลี่ยนแล้วครับ สอง. การเฟรมในความสัมพันธ์ เวลาเราทะเลาะกับคนรัก เรามักจะเผลอใช้กรอบที่ทำลายล้างที่สุด นั่นคือกรอบคุณปะทะฉัน you versus me สถานการณ์แฟนคุณกลับบ้านดึกโดยไม่บอก กรอบทำลายล้าง คุณมันแย่ คุณไม่เคยสนใจฉัน คุณมันเห็นแก่ตัว กรอบโจมตี ตัดสิน กล่าวหา ผลลัพธ์ อีกฝ่ายก็จะตั้งป้อม ผมไม่ได้แย่ คุณนั่นแหละที่งี่เง่า สงครามเกิดครับ ลองเปลี่ยนกรอบ กรอบสร้างสรรค์ our fan กรอบเรา ที่รัก ฉันรู้สึกเป็นห่วง และไม่สบายใจ เวลาที่ฉันไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน เราจะช่วยกันหาวิธีที่ดีกว่านี้ได้ยังไงบ้าง เช่น เราช่วยไลน์บอกกันสักนิดได้ไหม ฉันจะได้สบายใจขึ้น เห็นความต่างไหมครับ กรอบแรกคือการตัดสินตัวเขา กรอบสองคือการอธิบายความรู้สึกของเรา และเปลี่ยนจากคุณกับฉันเป็นเรา เราจะแก้ปัญหานี้ด้วยกัน นี่คือกรอบที่รักษาความสัมพันธ์ กรอบที่ สาม การเฟรมในการทำงาน การเสนอข่าวร้าย ไม่มีใครอยากบอกข่าวร้าย แต่วิธีที่คุณเฟรมข่าวร้าย จะตัดสินว่าคุณรอดหรือร่วง สถานการณ์โปรเจกต์ล่าช้าไม่ทันกำหนด กรอบแย่มือสมัครเล่น หัวหน้าครับ แย่แล้ว โปรเจกต์เจ๊งครับ เราทำไม่ทันกำหนดทุกอย่างพังหมดแล้วครับ กรอบหายนะ ปัญหา ทางตัน ผลลัพธ์หัวหน้าแพนิคและโกรธ กรอบใหม่มือประชาชีพ หัวหน้าครับ ผมมีอัปเดตเรื่องโปรเจกต์ ตอนนี้ส่วนแรกเราทำเสร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มด้วยกรอบบวกก่อนนะครับ สิ่งที่สำเร็จก่อน แต่ผมเพิ่งค้นพบปัญหาเล็กน้อยในส่วนที่ สอง ซึ่งมันจะส่งผลให้งานช้ากว่ากำหนดเดิมประมาณ สาม วัน ระบุปัญหาและขอบเขตที่ชัดเจนไม่ใช่พังทั้งหมด ตอนนี้ผมได้เตรียม สอง ทางเลือกในการแก้ปัญหานี้มาให้หัวหน้าตัดสินใจครับ ทางที่ หนึ่ง คือ blah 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 ทางที่ สอง คือ blah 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 นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนจากผู้สร้างปัญหาเป็นผู้แก้ปัญหา เรื่องร้ายเหมือนเดิม แต่กรอบที่ฉลาดทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพขึ้นมาทันที
เราเรียนรู้ด้านสว่าง เราก็ต้องรู้ทันด้านมืด เพราะ Framing Effect คือเครื่องมือหลักที่นักการเมือง สื่อ และนักโฆษณาใช้ปั่นหัวเราทุกวัน หนึ่ง กรอบของนักการเมือง คุณเคยสังเกตชื่อที่เขาเรียกกันไหมครับ ผู้เห็นต่าง กับผู้ก่อความไม่สงบ กับผู้ก่อการร้าย มันคือการเฟรมที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อลดทอนความชอบธรรมของอีกฝ่าย ภาษี ไม่มีใครชอบคำว่าภาษี เขาจึงเปลี่ยนกรอบเป็นการสมทบทุนเพื่อสังคม ฟังดูดี หรือการลงทุนเพื่ออนาคตของชาติ ฟังดูมีเหตุผล ถ้าเป็นฝ่ายค้าน เขาก็จะเฟรมว่ามันคือการปล้นกลางแดด ฟังดูเลวร้าย มันคือเงินก้อนเดียวกัน ที่วิ่งจากกระเป๋าเราไปกระเป๋ารัฐ แต่กรอบที่ต่างกัน สร้างอารมณ์ที่ต่างกัน สอง กรอบของสื่อ สื่อไม่ได้แค่รายงานความจริง สื่อเลือกกรอบให้ความจริง ม็อบ นับพัน ชุมนุมวุ่นวายกลางเมือง กรอบ ปัญหา ความรุนแรง กับประชาชนกว่าพัน ร่วมกันแสดงพลังเรียกร้องสิทธิ์ กรอบวีรบุรุษ สิทธิเสรีภาพ เหตุการณ์เดียวกัน กรอบคนละกรอบ คนดีกับคนเลวสลับที่กันได้ทันที แล้วเราจะป้องกันตัวได้ยังไง เมื่อคุณรู้ว่า คุณกำลังถูกเฟรม คุณต้องดึงสติ และถอดกรอบนั้นออก ผมมี สาม ขั้นตอนในการป้องกันตัวครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตระหนักรู้ถึงคำ Be aware of loaded words ให้สังเกตคำคุณศัพท์ หรือคำที่กระตุ้นให้อารมณ์ เช่น หายนะ ล้มเหลว สุดยอด มหัศจรรย์ ปล้น ช่วยเหลือ กอบกู้ เมื่อคุณได้ยินคำเหล่านี้ ให้ฉุกคิดทันที เดี๋ยวนะ นี่เขากำลังพยายามให้เรารู้สึกอะไรอยู่หรือเปล่า ขั้นตอนที่ สอง ถามหาข้อมูลดิบ Seek the raw data กรอบคือเปลือก สิ่งที่คุณต้องการคือเนื้อใน ถ้าเขาบอกว่า เนื้อไร้มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้ถามกลับในใจ แล้วไขมันมันกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาบอกว่า รอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ถามกลับในใจ แล้วตายกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาบอกว่าประหยัดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ถามว่าแล้วส่วนใหญ่มันประหยัดกี่เปอร์เซ็นต์ จงกระเทาะเปลือกที่เป็นคำสวยหรู แล้วมองให้ทะลุไปถึงตัวเลข และข้อเท็จจริงที่ไม่มีอารมณ์ครับ ขั้นตอนที่ สาม จงใจ พลิกกรอบ นี่คือขั้นสุด เมื่อมีคนยื่นกรอบมาให้คุณ อย่าเพิ่งรับ ให้ลองสร้างกรอบใหม่ ด้วยมุมมองตรงข้าม ถ้าเซลล์เฟรมว่า ถ้าไม่ซื้อ คุณจะพลาดโอกาสครั้งเดียวในชีวิต ให้คุณเฟรมกลับในใจ นี่คือโอกาสที่ฉันจะประหยัดเงิน ด้วยการไม่ซื้อของที่ฉันไม่ได้อยากได้จริง ๆ การฝึกพลิกกรอบไปมา จะทำให้คุณเห็นภาพที่ครบทั้งสองด้าน คุณจะหลุดจากอิทธิพล และตัดสินใจด้วยเหตุผลของตัวคุณเอง ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ที่คนอื่นสร้างให้ครับ ตลอดเดินทางของเราในวันนี้ เราได้ถอดรหัส The Framing Effect เราได้เห็นว่าสมองของเราขี้เกียจแค่ไหน และมันตอบสนองต่อกรอบมากกว่าข้อมูล เราได้เห็นการทดลองที่ชีวิต หกร้อย คน ถูกตัดสินด้วยคำแค่สองคำ เราได้เรียนรู้ สี่ กรอบที่นักสื่อสารใช้ บวก ลบ เปรียบเทียบ คำถาม และตัวเลข และเราได้ฝึกการใช้เพื่อคุยกับตัวเอง ความสัมพันธ์การงาน รวมถึงวิธีการป้องกันตัว ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับ The framing effect มันไม่ใช่สิ่งที่ดี หรือสิ่งที่เลว มันเป็นกลาง มันคือเครื่องมือ มันคือความจริงว่ามนุษย์สื่อสารกันแบบนี้ เราไม่สามารถหนีจากกรอบได้ สมองของเราต้องการกรอบเพื่อทำความเข้าใจโลกที่ซับซ้อน คำถามไม่ใช่ทำยังไงให้ไร้กรอบ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ คำถามที่สำคัญกว่าคือ ใครคือคนที่เลือกกรอบนั้น ระหว่างปล่อยให้คนอื่น สื่อ นักการตลาด เจ้านาย เป็นคนยื่นกรอบมาครอบชีวิตคุณ กับคุณที่จะลุกขึ้นมาเป็นคนที่เลือกกรอบที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของตัวคุณเอง คุณคือศิลปิน ชีวิตของคุณคือภาพ และคำพูดที่คุณเลือกใช้คือกรอบรูป จงเลือกกรอบที่ทรงพลังที่สุดให้กับบทต่อไปของชีวิตคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just คำถามสุดท้ายก่อนจากกัน มีกรอบแย่ๆอันไหน ที่คุณเผลอใช้กับตัวเองบ่อยที่สุด แล้วคุณจะเปลี่ยนมันเป็นกรอบใหม่ว่าอะไรดีครับ ลองคอมเมนต์กรอบใหม่ของคุณมาแบ่งปันกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้คุณมองเห็นกรอบที่ซ่อนอยู่ในทุกคำพูดครับ สวัสดีครับ